ไขมันหน้าท้องเกี่ยวข้องกับอาการปวดเรื้อรัง นี่คือผลของงานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสารของสมาคมวิสัญญีและการระงับปวดแห่งอเมริกา นำโดยดร.เฟิงแพนจากสถาบันวิจัยเมนซี่ ประเทศออสเตรเลีย ได้ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างไขมันในช่องท้องกับอาการปวดเรื้อรังในหลายตำแหน่งของร่างกาย สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ปวดหาย รายการที่จะช่วยให้คุณหายปวด โดยหมอแนนแพทย์หญิงสุวรรณิกาค่ะ ไขมันหน้าท้องเกี่ยวข้องกับโรคปวดเรื้อรังยังไงนะคะ ทีมวิจัยได้ศึกษาข้อมูลสุขภาพจากผู้เข้าร่วมวิจัยกว่า 32,409 คนในโครงการ UK Biobank โดยใช้เครื่อง MRI วัดปริมาณไขมัน 2 ชนิด คือ 1 ไขมันที่อยู่รอบๆอวัยวะภายในช่องท้องหรือที่เรียกกันว่า visceral fat นะคะ ไขมันใต้ผิวหนังหรือว่า subcutaneous fat นะคะ ทีมวิจัยได้สอบถามผู้เข้าร่วมวิจัยว่ามีอาการปวดในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือปวดทั่วร่างกายเป็นระยะเวลามากกว่า 3 เดือนหรือไม่ และได้ทำการติดตามผลซ้ำในอีก 2 ปีต่อมากับผู้เข้าร่วมวิจัย 638 คนค่ะผลการศึกษาพบว่ายิ่งมีไขมันในช่องท้องมาก โอกาสที่จะรายงานอาการปวดเรื้อรังของกล้ามเนื้อและกระดูกก็ยิ่งสูงขึ้น โดยพบว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งดร.แพนได้อธิบายว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความแตกต่างในการกระจายตัวของไขมันและฮอร์โมนระหว่างเพศค่ะ ทีนี้ทีมวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วได้พยายามควบคุมปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อการศึกษาแล้วนะคะ เช่น อายุส่วนสูงเชื้อชาติ รายได้การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ ระดับกิจกรรมของร่างกาย โรคประจำตัว ระยะเวลาการนอน ปัญหาทางจิตใจ เพื่อให้ factor พวกนี้ไม่มากวนผลของการศึกษานะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้แต่นักวิจัยเองก็ยอมรับว่างานวิจัยนี้ยังมีข้อจำกัดสำคัญนั่นก็คือไม่สามารถระบุได้ว่าไขมันหน้าท้องเป็นสาเหตุของอาการปวดเรื้อรัง หรืออาการปวดเรื้อรังเป็นสาเหตุให้เกิดการสะสมไขมันหน้าท้อง แม้ว่าแนวคิดที่ว่าไขมันอาจส่งผลต่ออาการปวดเรื้อรังผ่านการทำให้คนเคลื่อนไหวน้อยลง แล้วก็ออกกำลังกายน้อยลงจะมีมานานนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะซับซ้อนมากกว่านั้น ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความปวดนะคะ หมอเห็นว่าเราต้องระมัดระวังในการตีความผลงานวิจัยนี้ เพราะว่า ผู้ป่วยจำนวนมากมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหลังจากเริ่มมีอาการปวดเรื้อรัง แล้วก็ยาบางชนิดที่ใช้รักษาอาการปวดเนี่ยมีผลข้างเคียงทำให้น้ำหนักเพิ่ม แล้วก็บางครั้งแพทย์อาจจะรีบสรุปไปว่าน้ำหนักเป็นสาเหตุของอาการปวด โดยไม่ได้พิจารณาปัจจัยอื่นๆอย่างรอบด้านนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้เรากำลังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เนื่องจากมียาลดน้ำหนักกลุ่มใหม่ เช่นพวก GLP-1 medications เข้ามาในตลาดนะคะ แล้วก็มีนักวิจัยกำลังศึกษากันอยู่ถึงผลของการใช้ยานี้ ที่มันช่วยทำให้น้ำหนักลดลงนะคะ ซึ่งอาจช่วยให้เราได้เห็นผลของการศึกษาในวงกว้างว่าการลดน้ำหนักเนี่ยส่งผลต่ออาการปวดจริงหรือไม่ยังไงนะคะ สรุปแล้วก็คำแนะนำนะคะ สิ่งที่หมออยากฝากไว้สำหรับ study นี้ก็คือ เราพบว่ามันเกี่ยวข้องกันนะคะ ระหว่างไขมันหน้าท้องกับอาการปวดเรื้อรังนะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถสรุปว่าอะไรคือเหตุ อะไรคือผล อะไรคือไก่กับไข่นะคะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ควรด่วนสรุปว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นตัวสาเหตุเดียวของอาการปวดนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยการดูแลผู้ป่วยที่มีอาการปวดเรื้อรังต้องทำอย่างรอบด้าน ทั้งหัตถการ การใช้เครื่องมือนะคะ การใช้ยา การทำจิตบำบัดนะคะ แล้วก็การที่ออกกำลังกายหรือว่าการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวผู้ป่วยเองนะคะ ถึงยังไงก็ตามแพทย์ควรให้ความสำคัญกับการรักษาอาการปวดควบคู่ไปกับการให้คำแนะนำเรื่องการควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้กำลังใจแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วหมอจะพยายามมาตอบให้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สวัสดีค่ะ